สวัสดีครับอยู่กับช่อง maczoz เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับเกาะไดโนเสาร์เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ผิดเกม เราไปอยู่กับ <coughs> อะไรวะ Dinosaur Simulator นะฮะ พิเศษนั่นเอง วันนี้นะฮะเราก็จะมาฆ่าแหลกกัน ด้วยเจ้าไทยนะฮะ ตอบจากคุณฮะที่มาคอมเมนต์คุณแบงค์สตูดิโอหรือเปล่า ถามว่าบาริสตายไหม <coughs> บอกเลยนะฮะว่า ตายฮะจำได้ไหมคราวที่แล้วอ่ะ คุณ แบงค์เขาไม่ดูวิดีโอให้จบหรือเปล่าคราวที่แล้วผมตายไงก่อนปิดคลิปอ่ะ วันนี้นะฮะเราก็จะมาฆ่าแหลกกัน เริ่มจากไอตัวนี้ก่อนเลยเอ้ยมีชาน ชานไปไหน อู้ <coughs> โอ้เราวิ่งช้า ฉันชานตามชานไม่ทัน วันนี้นะผมก็จะมาฆ่าแหลกกัน โอ้ผมแค้นมากจากทั้งทีเล็กทั้งบาร์บี้นะฮะ น้องเขาไปหมดแล้ว โอ้อะไรวะเนี่ย วันนี้นะเราจะมาแก้แค้นด้วยกันเราจะเล่นไทยเลยเราจะมาฆ่าแหลก ก็คือ Dinosaur Simulator นะแบบพิเศษ EP พิเศษเนาะ ก็จะมาฆ่าแหลกกัน อะไรเนี่ยเอาตัวรอด10 วัน กินเฟิร์นก็ กินให้อิ่มไปเลย โอเค ไหนใครอยากลอง มีตัวให้ลองเพียบนะเป็นไทรเซราทอป ที่ตัวใหญ่มาก เราจะไปซ่ากันถ้าตายเป็นตาย เลือด1,000 damage 74ตายเป็นตาย ฆ่าแหลก เริ่มจากแก วิ่งมาอย่างนี้ มาหาเรื่องใช่หรือไม่ ตายเป็นตายฮะคลิปนี้ ลงน้ำไปดิตัวนี้ ร่วมด้วยช่วยกันเหรอฮะร่วมด้วยช่วยกันเหรอ จิ๋วไอ้จิ๋ว นี่ฮะตายเป็นตาย ไอ้ตัวนี้เอาเหรอ มันรวมมิตรช่วยกันเหรอฮะ ห้ามช่วยนะเว้ย อันนี้นะแค้นมากโอ้โหบีดหาย <laughs> บีดหาย ตัวนี้ อย่าอ่านแชท โอ้โหเขาพิมพ์ด่าสเตโก ตัวนี้มันกลับมา มันเอาเหรอมันเอาเหรอมันเอาเหรอฮะมันเอาเหรอฮะ ไม่ไหวฆ่าเลย เตียงอันนี้ตายแล้ว ตายเป็นตายกะลิไข่มันเอากะลิเหรอเนี่ย กินน้ำเหรอฮะ ห้ามกินน้ำห้ามกินน้ำ แต่มันก็จะกินอยู่ดี วันนี้เราต้องซ่าให้สุดโอ้โหสเตโกตาย กะลิกะลิ มาคายหมดเลย ใครปวดหัวเลย ตายเป็นตายนะฮะ EP นี้ มาดิ มา เข้ามา นี่มันอะไร เฮ้ยมาเลือดเท่าไหร่600เหรอ จะสู้เหรอ ฮะตายเป็นตายฮะบอกเลย EP นี้ มา มาดิ ไม่เหรอฮะ ตอนนี้นะฮะตายเป็นตายผมจะมาล้างบาป ไอ้พวกนี้ให้หมดเลย แค้นมากแค้นจากไอ้นี่อะไรนะฮะ เดี๋ยวไปดูที่เขาพิมพ์ด่าไหม หายตัวหายตัว เฮ้ยมีตัวใหญ่มาอยากลองวัดเหมือนกัน สู้สู้ ตายเป็นตาย ผมว่าผมตาย สู้ไม่ได้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นนะ เป็นDinosaur Simulator นะฮะพิเศษ ผมตายเลยเกิดใหม่โอ้โห ช่างมันฮะ ตายเป็นตายเนาะ EP นี้ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ